วิธีทำชั้นของช่างต่ำสุดอ่ะมันทำได้คือ เก้า บวก สิบห้า แล้วก็บวกลามิเนตอีก หนึ่งจุดห้า ก็จะอยู่ประมาณสัก ยี่สิบห้า ง่ายๆคือประมาณ ยี่สิบห้า ถ้าจะทำชั้นที่เป็นชั้นยึดเฉยๆทำได้ ยี่สิบห้า แต่ว่าไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น อันนี้บอกลูกค้าไว้เลยก็ที่อยากให้เน้นเป็นเรื่องของการใช้พวกอุปกรณ์ fitting ในการยึดแทน ถ้าทำชั้นแค่สองเซนครึ่ง ยื่นออกจากผนังไม่เกินกี่เซน
ถ้าไม่มีข้างเลย
ต้องนิดเดียวใช่ไหม
ต่ำมาก
สิบห้าเซนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
ความหมายคือถ้าจะทำชั้นเล็กที่ ยี่สิบห้า มิล ความหนา ยี่สิบห้า มิล ไม่ได้มีอะไรเลยเนี่ย ออกมาลอยๆอย่างเงี้ย ออกมาได้แค่ สิบห้า เซน ก็วางของหนักไม่ได้แล้ว ถ้ามีซ้ายขวาก็ได้เยอะหน่อย เพราะว่าไอ้แบบเนี้ยวิธีที่ช่างเขาทำอ่ะ เขาเขาจะยิงไม้ สิบห้า มิลน่ะ เข้าเข้าไปในเข้าไปในผนัง ที่ยื่นออกมาแค่ประมาณแบบเซนประมาณสักสองเซนอะไรเงี้ยยิงเข้าไปในผนัง แล้วเขาก็เอาไม้ สิบห้า มิลบวกเก้า มิลที่เว้นข้างหลังอ่ะ เอามาวางบนแล้วก็ยิงลงแค่นี้เอง มันคือมันรับน้ำหนักไม่ได้เยอะ
ฝาก ฝากเร็วกว่าด้วย
ใช่ มันรับน้ำหนักไม่ได้เยอะ มันจะมันจะร่วงเลย มันจะร่วงง่าย ถ้าเป็นชั้นพระที่ที่ทำอ่ะ ถ้าแบบเคาะโครงเลยเนี่ย แข็งแรงลงเลยคือห้าเซนถูกไหม
ครับ
ถ้าไม่ติดซ้ายขวานะต้องห้าเซน
ครับ
ถ้าจะไว้หนักต้องห้าเซน ก็คือหนาไปเลยใหญ่ไปเลย